อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อบ้านโป่งร่วมด้วยช่วยกันดูแลตนเอง
งดการสังสรรค์งดกิจกรรมรวมกลุ่มเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
บ้านโป่งไม่ประมาท การ์ดอย่าตก
เชื้อใหม่มาแรงใส่แมสสองชั้น Stop โควิด สิบเก้า
วิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเรื่องของส่วนรวมที่เราต้องร่วมมือกันค่ะ
เทศบาลเมืองบ้านโป่งขอความร่วมมือให้ประชาชนอยู่บ้านลดการออกไปข้างนอกไปที่ชุมนุมหรือที่สาธารณะที่มีคนจำนวนมากรวมกลุ่มเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ในจังหวัดราชบุรีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าจากอินเดียแพร่ระบาดแล้วซึ่งเชื้อตัวใหม่นี้สามารถแพร่ระบาดไปได้อย่างรวดเร็วกว่าตัวเก่าจึงอยากให้ประชาชนชาวบ้านโป่งเพิ่มความระมัดระวังกว่าเดิมเป็นสองเท่าใส่แมสสองชั้นล้างมือบ่อยๆลดการออกไปข้างนอกและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
หากวันนี้ชาวบ้านโป่งร่วมมือกันเราจะฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอน
เทศบาลเมืองบ้านโป่งขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับบ้านโป่งต้องชนะ
ยอดผู้ติดเชื้อพรุ่งนี้จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกท่านมาช่วยกันนะครับ Stay Home Stay Safe อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อบ้านโป่ง
บ้านโป่งรวมใจสู้ภัยโควิดสู้